สวัสดีนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราสองคนกำลังรีบเดินนะคะ <laughs> เพราะว่าสายแล้วสายอีกแล้ว <laughs> ไปไหนก็สายตลอดนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาดูนิทรรศการ เกี่ยวกับ ฟาโรห์ตุตันคาเมนนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการนิทรรศการที่แบบมีแสงสีเสียงเนาะแล้วก็เหมือนเราดูภาพยนตร์แต่ว่ามันจะแตกต่างออกไปนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นงานที่แบบฉลองครบรอบ 100 ปีที่ค้นพบหลุมศพของฟาโรห์ตุตันคาเมนนะคะ แล้วเขาบอกว่างานนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยดังไปทั่วโลก เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเราไปดูเลยนะคะ ตอนนี้รีบก่อนรีบก่อน นี่อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้เรียกว่า matadero นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่ส่วนใหญ่จะจัดงานนิทรรศการงานมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีภาพยนตร์มีนิทรรศการต่างๆนะคะ สวยงามมากๆ เห็นไหมเห็นข้างหน้าเห็นแสงไหมอันนี้แหละค่ะคือนิทรรศการตุตันคาเมนนะคะ เดี๋ยวตามพี่เป้เข้าไปเลย ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เข้ามาก็เจอนี่เลยนะคะ แผนที่นะคะ แผนที่ของอียิปต์นะคะ เราชอบอียิปต์มากๆเลย <laughs> นะ ก็ตรงส่วนนี้นะคะ เป็นประตูแรกที่เรามาเจอนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกต่างๆนะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ก็มีทั้งภาษาสเปน แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตรงส่วนนี้เลยนะไป อ่ะพี่เป้ทำอะไรอยู่ พี่เป้
Hola.
สวัสดีแล้วเมื่อกี้ไม่ได้สวัสดีป้าเดี๋ยวไปดูข้างในเลยนะไป คือทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นอย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่าเขาฉลองครบรอบ 100 ปีนะคะ ที่ค้นพบหลุมฝังศพของฟาโรห์ตุตันคาเมนนะคะ หลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่ากษัตริย์ฟาโรห์ตุตันคาเมนเป็นใครไปฟังประวัติของเขากันเลยค่ะ
ฟาโรห์ตุตันคาเมน เป็นฟาโรห์องค์ท้ายๆของราชวงศ์ที่ 18 แห่งดินแดนไอยคุปต์ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อมีพระชนมพรรษาราวๆ 9-10 พรรษา และทรงปกครองอียิปต์ระหว่างปี 1332 ถึง 1323 ก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งเป็นช่วงที่ประวัติศาสตร์อียิปต์เรียกว่าราชอาณาจักรใหม่ และเป็นที่น่าเสียดายมากๆ ที่ฟาโรห์ตุตันคาเมน สิ้นพระชนม์ขณะมีอายุได้เพียง 19 พรรษาเท่านั้น ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัด บ้างก็บอกว่าทรงสิ้นพระชนม์เพราะถูกตีศีรษะ บางก็บอกว่าเป็นเพราะหน้าแข้งหัก หรือไม่ก็ทรงประสูติจากบิดาที่ไปมีความสัมพันธ์กับพี่สาวหรือน้องสาวของตัวเอง จึงทำให้ร่างกายของฟาโรห์ตุตันคาเมนมีความบกพร่องทางพันธุกรรม และเมื่อทรงประชวรด้วยโรคมาลาเรียหลายครั้ง จึงทำให้สิ้นพระชนม์ได้ง่าย ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครสนใจเรื่องราวของฟาโรห์ตุตันคาเมน จนกระทั่งเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 1922 นักโบราณคดีจากสหราชอาณาจักรที่ชื่อ ฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ ได้ไปค้นพบสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมนในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด ภายในนั้นอัดแน่นไปด้วยทรัพย์สินล้ำค่าเกินจินตนาการ โดยวัตถุที่โด่งดังที่สุดก็คือหน้ากากทองคำที่ใช้คลุมหน้ามัมมี่ตุตันคาเมน พวกเขาใช้เวลาราว 10 ปีเพื่อเคลียร์พื้นที่สุสาน เนื่องจากมีวัตถุมีค่าจำนวนมาก ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้ได้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก เพราะนอกจากจะเป็นการเปิดหน้าตำนานของฟาโรห์ผู้มั่งคั่งแห่งแดนไอยคุปต์แล้ว ยังมีเรื่องราวการเสียชีวิตของหลายๆคนที่ได้เข้าร่วมการค้นพบสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมน พวกเขาเสียชีวิตไปทีละคนสองคน จนทำให้เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคำสาปฟาโรห์ค่ะ
เฮ้ยข้างในสวยมาก มีเขาเรียกว่าอะไรนะมัมมี่ด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน อุ้ยสวยงามมากๆเลย ดูตรงโลงนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นรูปนะคะ แล้วก็เป็นอักษรเคียโรกราฟิกเนาะ สวยสวย และนี่ก็คือมัมมี่นะคะ แต่ของจริงไหมอะเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่ของจริงนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก๊อปปี้เอาก๊อปปี้มานะคะ เพื่อให้เห็นว่าของจริงอ่ะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือนี่คือร่างมัมมี่ของ ฟาโรห์ตุตันคาเมนนะคะ แล้วก็เขาก็จะใส่นี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรหน้ากากอะที่เป็นเหมือนฟาโรห์ที่เขาแบบเขาจะไอ้นี่เนาะใช่ แล้วก็พอใส่หน้ากากนี้แล้ว แล้วก็จะมีด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือเอาร่างลงที่ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะเขาก็จะมาทับอีกทีเนอะก็ปิดฝาโลงนะคะ แล้วก็พอเรียบร้อยตรงนี้แล้วเก็บมัมมี่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะนำไปที่โรงใหญ่โรงใหญ่อะไรล่ะโรงใหญ่ <laughs> โรงใหญ่ตรงนี้นะคะนี่ นี่ตรงนู้นเขาจะมีกรรมวิธีที่บอกนะคะ เราไปดูตรงนู้นกันปะ อันนี้คือรูปถ่ายนะคะที่ถ่ายมาจากของจริงนะคะ อันนี้ก็คือร่างของ ตุตันคาเมนนะคะ ฟาโรห์ตุตันคาเมนนะคะ มีความสูง 1.68 เมตรนะคะ นี่ดูความสูงซะก่อน อันนี้คือเขาถ่ายมาจากของจริงนะคะ อันนี้เป็น plan นะคะ plan ของหลุมฝังศพ ของตุตันคาเมนนะคะ แต่ว่าเป็นของที่เขาก๊อปปี้มาให้ดูนะคะว่า เขาวาด plan เขามี plan วางไว้ตรงไหนยังไงนะคะ แล้วก็นี่คือรูปถ่าย ของเล่นเนาะสิ่งของไม่ใช่ของเล่นสิก็เป็นสิ่งของต่างๆนะคะ ที่เขาค้นพบนะคะ อันนี้เป็นหน้ากากนะคะ หน้ากากที่อยู่ในหลุมฝังศพของตุตันคาเมนนะคะ แต่คืออันนี้คือก๊อปปี้นะคะ เพราะว่าของจริงเนี่ยเขาบอกว่าทำมาจากทองนะคะ แล้วก็มีในส่วนของที่เป็นแก้วเป็นอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าอันนี้คือตัวก๊อปปี้นะคะ เขาเอามาให้เราได้ชมกัน ถอดเสื้อแล้วข้างในมันร้อน <laughs>
Hello.
ดูเอาไปไหน
Hello.
พี่เป้อยากจะถ่ายรูปกับ หน้ากากนะคะ หน้ากากตุตันคาเมน <laughs> ก็คือบริเวณนี้นะคะ จะเป็นบริเวณที่เขาเป็นสิ่งของที่เขาค้นพบในหลุมฝังศพของตุตันคาเมนนะคะ แต่ว่าทั้งหมดเป็นก๊อปปี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นตัวจริง เขาก็เอามาจำลองให้เราได้เห็นภาพว่าเขาค้นพบอะไรบ้างแบบไหนนะคะ ในหลุมฝังศพของตุตันคาเมนนะคะ มาถึงตู้นี้นะคะ ตู้นี้เขาบอกว่าเป็นของ original นะคะ นี่ก็จะมีอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น original เหมือนกันนะคะทำมาจากไม้ อันนี้เป็น amulet นะคะ เป็นเครื่องรางเหรอ เครื่องรางใช่ไหม amulet อะสรุปอันนี้ก็เป็นของจริงนะคะ แต่ว่า ตู้นี้ทั้งหมดนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าเป็นของตุตันคาเมนนะคะ ไม่ใช่ของกษัตริย์ฟาโรห์ตุตันคาเมนนะคะ ก็จะเป็นของมัมมี่คนอื่นๆด้วยนะคะ เขาเอามารวบรวมเอาไว้อยู่ในตู้เดียวกัน ก็คือตู้นี้ทั้งหมดจะเป็น original หมดเลยนะคะ นี่เรามาเข้าแถวอีกรอบหนึ่งนี่เห็นไหม <laughs> ต่อคิวอีกแล้ว พี่เป้บอกว่าเมื่อกี้พี่เป้บอกว่ามันจะเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับเกมเหรอที่แบบว่าเหมือนเขาวงกตหรือเปล่าที่เราเหมือนจะต้องหาทางออกนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเป็นยังไงนะจะหาทางออกได้หรือเปล่าไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> กำลังต่อคิวไป
Si se os cae el juego, porque un movimiento brusco se puede caer, tenéis jeroglíficos en las paredes, lo apuntáis y ya está. Muy importante mantener siempre la tablet bien arriba.
Have five rooms. Need to find one object in each room.
อ่าฮะ อ่าฮะ
When find, need to touch.
พูดง่ายๆก็คือต้องหาสิ่งของนะคะมีทั้งหมด5ห้องนะคะสรุปเป็นเกมนะไม่ใช่เขาวงกต <laughs> ตอนแรกพี่เป้บอกเขาวงกตสรุปเป็นเกมเนาะมี5ห้องนะคะแต่ละห้องให้หาค้นหาสิ่งของ1ชิ้นนะคะมีเวลา 1 minute
En
in each
each room.
มีเวลาแค่1นาทีใน1ห้องนะคะใน
Vale.
การค้นหานะคะก็เดี๋ยวดูนะคะว่าเรา
¿Lo he puesto en inglés? Sí, me lo cambias a inglés.
จะหาเจอไหม
Vale, gracias.
มันเป็นเกมที่จะเห็นได้เฉพาะแค่ในจอนะคะข้างนอกไม่เจอนะคะ คือต้องหาสิ่งของที่โชว์ในจอแล้วก็ กดนะคะ มีอะไรไหมพี่เป้ เครื่องแท็บเล็ตเรามีปัญหานะคะ <laughs> ตอนนี้พนักงานเจ้าหน้าที่เขากำลังเอาไปลองอยู่ คือกดแล้วมันไม่โอเคไง มันไม่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเราหาไม่ได้ไงคือกดไม่ได้ว่าเราเจอสิ่งของนั้นแล้วก็เหมือนแบบมันเสียอะไรประมาณอย่างเงี้ย มาซ่อมเสร็จแล้ว <laughs> นี่นะคะในจอเราจะ เห็นอีกแบบ
I don't know what to find here.
หนึ่ง ใช่คือเราจะไม่รู้ว่าไม่ให้หาอะไรนะคะคือถ้าหาสิ่งของเจอก็จะต้องกดนะคะกดจากหน้าจอ พี่เป้มีความเป็นจริงเป็นห้องเปล่าๆนะคะมันจะดูได้จากจอนี้อย่างเดียวนะพี่เป้เจอแล้ว
Where to put?
But one thing in only one
Say finish.
because one thing
Yeah.
in one room.
Okay, say finish.
So finish.
Yeah,
เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแบบงงๆเขามีให้ถ่ายรูปด้วยนะ คะ
Okay, love.
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะคะ
Love.
อันนี้ห้องไปถ่ายรูปนะคะมี2ห้อง ออกมาจากที่ถ่ายรูปแล้วนะคะก็คือเราไม่สามารถเลือกได้เนาะว่าจะยังไงอุ้ยไปทางไหน มีเกมให้เล่นอีก แล้ว
¿Puede ser allí mismo?
เขามีเกมให้เล่นนะคะ เราจะดูนะว่าเล่นเกมยังไง ก็คือภาพที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ก็คือเหมือนเราเป็นมัมมี่ อยู่ในโรงมัมมี่ อุ้ยตอนนี้โรงเปิดแล้ว
Mami, Pami.
<laughs> พี่เป้อยากจะเล่นบ้าง
ชอบไหม
ฮะ
ชอบไหม
ชอบมาก สวยมากและสนุกมาก ภาพดีมาก เหมือนไปอยู่ในอียิปต์โบราณเลยอ่ะ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเราอยู่ในพีระมิดแล้วเราก็ไปอยู่ในอียิปต์โบราณ แล้วก็ทุกอย่างเป็นอียิปต์มากอะคือชอบมากเลยอ่ะ โอ้ยชอบชอบชอบ
ความน่าสนใจของนิทรรศการฟาโรห์ตุตันคาเมนยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังเหลือไฮไลท์ของงานนี้ นั่นก็คือการชมภาพยนตร์เชิงประวัติศาสตร์ ในรูปแบบแสงสีเสียงกราฟิกครบจัดเต็มแบบอลังการมากๆ เราจะนำมาให้ชมแบบเต็มคาราเบลกันไปเลยใน EP หน้า วันนี้ต้องลาแล้วนะ Adios.
Adiós.